สวัสดีค่ะทุกคน Say hi baby.
สวัสดีแม่พ่อพี่น้อง
แม่พ่อพี่น้อง สวัสดีแม่พ่อพี่น้อง สวัสดีแม่พ่อพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไป เที่ยวเขื่อน เขื่อนแปลว่า um, dam. Hello everybody. Today we're going to a dam which is called Swan Fall Dam. ตอนนี้กำลังขับรถนะคะทุกคน วันนี้เราจะไป Swan Fall Dam กัน ก็จะไปเที่ยวเขื่อนนะคะ
Yeah, better.
I can get out you know. So this is Swan Fall Dam, and we're here. It's very beautiful. Huh? Show the family. ลูกเป็ดแล้วก็ครอบครัวเป็ด <laughs> That's a ducky family. And we got some, I don't know what kind of animal this is. Kind of look like a dog, but it eats grass. ไม่รู้ว่าคือสัตว์ประเภทไหนนะ หน้าตาคล้ายๆหมาแต่กินหญ้าเป็นอาหาร เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรกินบ้าง Let's see what we have to eat. I'm so hungry. Are you hungry?
Mm-hmm. I already started eating.
<laughs> Okay. วันนี้มี snack Lay's. Today we have snack barbecue flavored Lay's. And what is that? I've never had this. Bean dip?
Fritos bean dip for your Lay's. It should be pretty good.
Oh,
I don't know if the Lay's are gonna be thick enough to
maybe.
get in there and then take it out.
What about what I brought in the bag?
Oh, um,
มีส้มตำนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้เอาครกมานะทุกคน แต่ว่าทำน้ำส้มตำมาแล้วก็ นี่มีส้มตำ อุ๊ย ผักปลิวไปหนึ่งใบ
Mm-hmm.
แล้วก็มีหมู หมูสามชั้นคั่วในกระทะนะคะ แล้วก็มากับซอสน้ำจิ้มเสือร้องไห้ของเรา โอเค let's let's put it somewhere.
In my mouth.
Put it in your mouth. Okay. ชิมสิรสชาติเป็นไง อืมแซ่บบ่มีข้าวเหนียวด้วยนะเธอ I I also brought sticky rice. No, I don't want sticky soup. I'm gonna make my papaya salad. <coughs> I'm gonna make it to the camera. ได้เวลาทำส้มตำแล้วนะคะทุกคน เรามีน้ำส้มตำตรงนี้แล้วก็จะเอามา shake shake เลย ไม่ไม่มีครกหรืออะไรทั้งสิ้น
You want water though.
เดี๋ยวพี่วิดีโอก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่
ล้างมือ I'm washing my hands.
เอ อ
พนักงานทาครีมกันแดดอ่าฮะอืม
You do mine?
Is that my supermodel over there? Look at this guy right here. ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ตกปลาด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาก็จะมีปลาที่อยู่แถวนี้เป็นปลาธรรมชาตินะคะ ตรงนี้มันก็จะเวลาเดินมันก็จะโยกเยกโยกเยกหน่อยนะ อยากให้เห็นแบบทุกคนเห็นเป็นเอ่อเหมือนที่กิ๊กเห็นมากเลยอะคือมันสวยมากนะคะ มองในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นความสวยงามเท่าไหร่มากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เขื่อนแห่งนี้ได้มีเงือกน้อยตัวหนึ่งที่กำลังตามหารักแท้ แต่เมื่อตามหารักแท้ไปเรื่อยๆ เขาได้รู้ว่ารักแท้ไม่มีอยู่จริง เขาจึงได้ทำการเกยตื้นตายอยู่บริเวณขอนไม้ ข้างเขื่อน <laughs> เมื่อเวลาผ่านไปทางครอบครัวของเงือกน้อยใต้มหาสมุทรได้ส่งให้อำมาตย์ขึ้นมาตามหาเงือกน้อย อำมาตย์มาพร้อมกับอาวุธกำลังเดินทางตามหาเงือกน้อยอย่างใจจดใจจ่อ
Zoom in. Don't say bye-bye to the ducky, Eddie.
It's a family. Dad, mom, babies, dad, mom, baby.
Say bye-bye, Addie. Bye to the ducky.
It's just funny. Where were you gonna lay again?
Uh, basically where we are right now, except over here. You see where I'm pointing?
You were gonna lay in the dirt when we could just lay on this bed that we're on.
I mean, it was pretty flat. But yeah, I can't help but say that this bed is pretty comfortable.
Yeah, it's like ตรงนี้นะคะ มันเป็นตอไม้ที่เขาตัดแล้วตอไม้มันใหญ่มากเลยทุกคนมาทำเป็นเตียงได้เลยนะ แล้วก็วางเสื่อโยคะของเรานะคะ แล้วก็เอาผ้าห่มวาง แต่ไทเลอร์บอกว่าเมื่อกี้ you รู้ไหมทำไม I คิดไม่ออกก็ไม่รู้ ไม่รู้ I คิดอะไร I <laughs> I เกือบนอนข้างข้างๆตอนี้โดยไม่รู้ว่าตัวตอนนี้มันสบายอย่างนี้นี่เอง แล้วกิ๊กก็เลยถามว่า you จะนอนตรงไหนนางก็แบบชี้ไปตรงแบบพื้นดินนะคะนางแบบว่า
Uh-oh, where's Addie going?
ขำอ่ะ You just look funny. Your eye were like <laughs> It's so funny. <coughs> คือแฟชั่นอีหยังวะ
Whew. These colors go together?
Yeah. Yeah. What a good outfit.
Okay. Cool. Good to know.
Mm-hmm. You sure that's the right one?
Yes. Put your foot in there.
I'm trying. Ugh.
Oh my God.
ไม่อยากกลับบ้าน
Jesus Christ. Put your foot in there.
<laughs>
Why is it not working? What are you doing?
Okay, just put it on like that. I'm gonna put it on myself.
Put your foot in there.
I'm God.
Go.
<laughs> It's not the right angle, babe. I think you almost got it just now. <laughs>
Whew. Fucking poop on the bottom of these.
It is? <laughs> Ah, you did.
Yeah, don't touch me with it. There's poop on it.
I can't see. ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เผื่อวิดีโอต่อไปเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนนะ ตอนนี้เราต้องบอกลาเขื่อน Swan Falls กันแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
From preschool.